สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยค่ะ ผลหวยฮานอยของวันที่ 22 แอดมินให้เด่น 2 ไว้เนาะ เฉพาะกิจเข้านะคะ เข้า 2 พิเศษหลุด ฮานอยปกติเข้านะคะ มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะเนาะ 25 เกือบ 3 ตัวแตกอีกแล้วเนาะ เขามี 4 เรามี 3 เสียดาย เสียดาย ส่วน VIP 3 ตัวก็เกือบแตกเหมือนกัน เขามา 0 เรามี 7 ไหม มี 7 เนาะ โอเค แต่ 2 ตัวเจาะก็มานะคะสำหรับ VIP โอเค โห นี่คุยนานแล้วจะ 1 นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูของวันนี้กันเลยนะคะ ของวันที่ 23 นะคะ แอดมินจะให้เด่นเป็นเด่น 3 เลข 3 นะคะ 35 36 37 38 39 นะคะ 368 366 568 โอเคค่ะ สูตรหวยฮานอยวันที่ 23 นะคะ แอดมินจะให้เด่นเป็น 3 2 ตัว ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยนะคะ แอดมินมึนๆงงๆสงสัยกินยาเยอะ โอเค ขอโทษด้วยนะ แอดมินจะให้เด่น 3 ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ แอดมินทิ้งลิงก์ช่องทางในการไปเล่นเนาะ มีทุกฮานอยให้แทงเลยนะคะในนั้น เดี๋ยวยังไงก็ฝากสมัครลิงก์ให้แอดมินด้วยนะคะ โอ้ยแอดมินมึน โอเค ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนช่วยที่กดติดตามให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอโทษจริงๆนะ ถ้าพูดติดๆขัดๆ เดี๋ยวแก้ตัวคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ